มันเป็นรอบเลย
แบบว่าบ่มีหอดไฟฟ้า
บ่ บ่มีหยังเลย
โบราณแท้ เคยเคยเนี่ยยังมีโซลาร์เซลล์อยู่ดิ
บรรยากาศหนาวแห้งนะพี่น้อง อยู่จังหวัดแพร่หนาวหนาว
ตื่นขึ้นมาไม่รู้ว่าใครดัง
ผมว่าบ่ออกไอ้
เวลาเหี่ยวนี่ได้ย่างถอยหลังครับเพราะว่ามันเหี่ยวมามันแข็งเลย <laughs> หนาวแห้ง
ตอนเหลือหมอกมองมาเห็นมันมืด
ในบรรยากาศสุดๆนี่หมองตั้งโรงสี ไฟนี่คือไฟโซลาร์เซลล์เด้อพี่น้องนะบ่มีไฟครับโรงสีนี่ก็ใส่เครื่อง เครื่องคูโบต้า นี่ตัวลากครับ นี่เวลากับตีห้ากว่า หนาวแห้งครับหนาวแห้ง
สามสิบปี ไม่รอบ
เจ้าของก็บ่มี
ในรอบสามสิบปีครับเฮ็ดโรงสีบ่มีไฟ สิมาเจาะมาเชื่อมนี่ใส่อันนี้ เครื่องปั่นครับเครื่องปั่นไฟ พิงไฟ
กำลังสิย้อนยุค
พิงไฟก็ได้บรรยากาศ สวัสดีบรรยากาศตอนเช้าๆครับพี่น้องครับ มื้อนี้เราอยู่กันที่ อำเภอ หนองม่วงไข่ จังหวัดแพร่ครับ ติดตั้งเครื่องสีข้าว รุ่น WL สองศูนย์ นะครับ หนาวบ่ลูกพี่ หนาวบ่ <laughs> ลูกพี่ใหญ่ครับมานำครับมื้อนี้มาตั้งโรงสีนำมาเที่ยวครับเพิ่นมามาเที่ยวเหนือ บ่มีไฟฟ้านะครับอยู่นี่ ใส่เครื่องปั่นไฟเอาครับ เครื่องชุดเครื่องลาก เป็น เครื่องยนต์นะครับ ยี่ห้อยังบ่นี่ คาวาม่าบ่คือยังนี่ คาวาม่าผมอ่านภาษาอังกฤษบ่ค่อยออกครับเครื่องยนต์สิบห้าแรง ใส่แท่นมอเตอร์นะครับเพราะว่ามันมีไฟฟ้าใส่อยู่ไกลชุมชนนะครับห่างจากชุมชนอยู่ประมาณเจ็ดกิโลเมตร เริ่มติดตั้งกันเลยนะครับช่วงเช้าๆบรรยากาศ บรรยากาศเย็นๆอาบน้ำเมื่อคืนนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ย จนสั้น เจ้าได้อาบน้ำวะนี่
โอ้ยอาบแล้วก็หัวเปียกมันยอดด้วยดิกำลังอาบแล้ว
แม่นว่าบ่แม่นอาบน้ำตึงว่าบ่ <laughs>
ไปมีแห้ง
ลุยกันแต่เช้าครับพี่น้องครับมื้อนี้ หกโมงนี่คือว่าเฮ็ดงานเลยครับ เอาได้เช้าเลย แบตโทรศัพท์กับบ่มีครับต้อง ต้อง อ่า ใส่เครื่องปั่นไฟปั่นไฟไว้แล้วก็ชาร์จโทรศัพท์ไปนำ นอนนี่ครับทีมงานเขาก็คือนี่นอนทึ่งรถครับหนาวเป็นหนาว เบิ่งวิธีการครับเบิ่งวิธีการจี เบิ่งวิธีการจีในมะขามนะครับเด้อ เอาได้เอาได้มักได้มักได้เอียบก่อนบ่
ใช้เกียร์หน่อยนึงครับ
ใส่เกลือหน่อยนึงบ่มันยังมันนะครับเนาะ นี่ในมะขามจี อันนี้ จีในมะขามนะพี่น้องครับจีในมะขามหยำยำมันสอง เอาบุญเครื่องปั่นไฟครับเครื่องปั่นไฟ บ่มีไฟฟ้าใส่ครับอยู่จุดนี้ คือบ่มีไฟฟ้าเลยนะครับอยู่กลาง โน่นเลย มองจุดตั้งลูกสีนี่ ลูกสีใส่เครื่องคูโบต้าเป็นโตต้นกำลังตัวลากครับ บักขามในบักขามนี่ในบักขามหวานเพชรบูรณ์ครับ เพราะว่าเมื่อวานเขาอยู่เพชรบูรณ์มื้อนี้เขามาจังหวัดแพร่ ในบักขามมันสุกบ่ล่ะ นี่ครับ ในบักขาม วิธีการกินในบักขาม
ต้องปอกเปียกเอาดิดิ มีร้อนเลี้ยวดำเนี่ยปะเนี่ยถึง
นี่ เบิ่งวิธีการยำของเบิ่งด้วยครับเด้อ
โอ้ย
โอ้ยเฮียจ้อย
ตอนนี้ที่เฮียอย่าเบิ่งเด้อพี่น้อง <laughs> เพราะมันดึกทิ่มเนาะ
เอาเศษผ่าปั๊บใส่ปากเสย <laughs> นี่ครับแซ่บเถอะเด้อครับพี่น้อง
อืม
อืม เกือบบนอะไรครับเกือบบนอะไร ไฟคอย ไฟคอย เครื่องปั่นไฟนี่ไฟบ่พอเชื่อมกับบนอะไร อันนี้โอวัลตินครับ เจ้าของเครื่องพอใหม่ คนพอโอวัลตินใหม่ครับกาแฟครับพี่ครับกาแฟครับ กินกาแฟนะครับ ขึ้นเนื้อรอบนี้ในบรรยากาศครับ บรรยากาศหน้าหนาว คล้ายๆกับว่ามาแคมปิ้งครับ เราจะขึ้นมาพังนะอีกรอบนึงก็คือเดือน เดือนกุมภาเดือนพฤษภา เดือนกรกฎาครับ กุมภานี่มาจังหวัดแพร่พฤษภากับแพร่กรกฎานี่ไปเชียงรายครับ
ผมก็นึกว่าท่านเหรอเมื่อผมพอดีผมตั้งโรงสีอยู่ภาคเหนืออยู่
พักกินข้าวกินน้ำกันพี่น้องครับเวลาแปดโมงแล้วครับ
จังหวัดแพร่
พักกินข้าวซะก่อนเนาะ
มาอยู่ทางเหนือ
เพิ่มพลังก่อน อันนี้บักขามหวาน เอาบักขามหวานไปกินก็ข้าวเหนียวครับ บักขามหวานเพชรบูรณ์
อันนี้ก็หวานเดี๋ยวมันกินไว้มัน
อันนี้ก็เต็มสวนอยู่ครับนี่ต้นมะขามเต็มหมด
ยังต้องรออีกสามปี
ยามมื้อเช้าตื่นมาได้ยินเสียงไก่ป่า มันมาแต่ป่า
ขนาดกล้วยยังออกแล้วเต็มต้นเสาอยู่
โอ้ยดกคักพี่และเสาปูนก็ออกกกกล้วยอันต้นกล้วย
คุณอยู่ค่อนคุณก็มี
ปูนออกเต็มหมด
บ่แต่จะออกให้ต้นได้กล้วย
หอยหอยไว้ให้ไก่บ่ครับ
ครับให้ไก่ให้งัวน้ำ
อืม
มันคือดีห้าบาท
อันนี้แบบสดๆเลยเด้อนี่
ดีบ่แม่นแนวซัวเลยครับดีดี
ดีบ่บ่มันเพียบ่
ดีบ่
โอ้ยพี่เพีย
ดีเออ
อันนี้เพีย
ตัวนี้ดีแท้ๆเด่น
มักขมใส่ขม มักหวานใส่หวานครับ
ตัวนี้เสียไว้จำกินนะหาคน นักเก็ตเด้อ
มักเผ็ดใส่บักพริก
หมูนี่
ก้อยเหนือมันคือกันครับก้อยอีสานบ่คือกันบ่
เอาเด้อทางนั้นเด้อ บ่บ่บ่ใส่ข้าวคั่วครับทางเหนือบ่ใส่ข้าวคั่ว
สูตรนี้
เหนือบ่ใส่ข้าวคั่วเด้อพี่น้องเด้อ
จะมีมะแคนนะ
อ่ามักแฟนมักแฟน
เออ
มัน
เครื่องเทศนะ
มันสิออกขึ้นขึ้น
ใส่ข่าใส่หยังนะครับ
หอมๆเนาะ เครื่องเทศนี่มีหยังแหน่อย่าต้นเอาเครื่อง
มีข่า
ว่าว่าแม่นเราสิตอบว่ามีตาลปัตรมีอาสนะมันเครื่องเทศ
แล้วตรงนี้ไม่นะ
เครื่องเทศมีไหมนำเลย
มันไม่ไม่เทียนบอกกันเนาะ
เสียงบ่หวาน
เก็บสีเก็บรายละเอียดครับติดตั้งแล้วเรียบร้อย ด้วยระบบไฟฟ้าจากเครื่องปั่นไฟ
ทางสีมาตรฐาน ถ้าเป็นเก็ดเป็นขาบอย่างนี้
<laughs> อ้าวเครื่องคือสีดับอ่ะ
มันหมดแล้วแต่มันมันหมดแล้ว
น้ำมันหมด น้ำมันหมดพอดีครับแล้วพอดี <laughs> เครื่องก็หูจักแต่ว่า เมียนวะ น้ำมันหมดครับเรียบร้อย แล้วพอดีแล้ววะ แล้วพอดีเจาะ เจาะหูหูสุดท้ายแล้วพอดีครับเครื่องน้ำมันหมด เพราะว่าเฮากับคำนวณมาแล้วว่าเฮาสิทำงานทำนี้เฮาก็เลยใส่น้ำมันมาเท่านี้นะ <laughs> โอ้
กับสีละกับ
แม่นแม่นแห้งมันพอ
มาพอดีเลยสีกันอะไร
สีก็พอดีเลยสีก็หมดพอดี สมขึ้นไปหน่อยหนึง
กะซ้ำพอดีละ
อยู่บริเวณตั้งเครื่องนี่บ่มีไฟฟ้าครับใส่เครื่อง เครื่องยนต์สิบห้าเลี้ยงเครื่อง
เด้งเริ่มแล้วก็มันสีได้จำจักหน่อย
เครื่องนี้เพิ่นซื้อมา สี่หมื่นห้าเพิ่นนะสี่หมื่นกว่าบาท ยี่ห้อคาวามา สตาร์ทมือครับ บ่มีแบตเตอรี่ก็สตาร์ทมือได้คือกัน
หมุน
เพราะว่าเอามือหมุน เอามือหมุนเอา
แห้งหน่อยนึง
มันอะไรออกแห้งไรนี่
สองศูนย์ศูนย์ครับบ้าน บ้าน บ้านหยังดอกอำเภอหนองม่วงไข่ จังหวัดแพร่ครับ
น้องไข่
สวยๆมากเริ่มห่อนแนมมือเช้านี่หนาวหนาวพี่น้อง
ซิลิโคน พอเนี่ย มาซัดล่างดีไหมตู้ล่าง
เดี๋ยวจังหน่อยกะเดินเครื่องครับ เก็บรายละเอียดเรียบร้อย